บัดนี้ระยะนี้ ราคาเพิ่น เขาขายจังไดบัดเนี่ย
เรื่องประเภทหวายนี่ราคาบ่ตกจักเที่ยครับหวายนี่ ให้ว่า เจ็ดหน่อนี่มัดละห้าสิบบาทครับ นี่ละเจ็ดหน่อนี่ละ เนี่ยผมผมจะตัดเอาเจ็ดหน่อนี่เจ็ดหน่อเจ็ดลำนี่ห้าสิบบาทครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งต้นเพิ่น นี่แม่นบ่ครับต้นนี่หน่อหนึงละเนี่ย
ครับ ครับ ผมก็จะตัด เจ็ดต้นเจ็ดหน่อก็ห้าสิบบาทครับ เป็นมัด
สำบายดีมีแห้งครับพี่น้องครับนมีอินเตอร์ฟาร์มมาอีกแล้วครับ มื้อนี้นมีพาพี่น้องมาเบิง นะครับเบิงหนามในจักหน่อยนะครับ เบิงสวนสวยๆนะครับในช่วงหน้าแล้งแต่ว่าก็เป็นบรรยากาศฟ้าหลังฝนกันอยู่ เป็นหวายนะครับพี่น้องครับพิกัดสวนอยู่บ้านท่าสัง ตำบลหนองหว่าอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานี นะครับเป็นสวนของคุณพี่แดนนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปขอ รายละเอียดกับย่ายเพิ่นนะครับเรื่องเล่าของ การดูแลการปลูกการขายนะครับผมพี่แดนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็น หวาย
ครับหวายครับ
หวายนี่มันมีแยกพันธุ์บ่พี่
มีครับหวายมันจะมีอยู่สองสามสายพันธุ์ครับหวาย
เป็นของเฮานี่เป็นพันธุ์เอียง
สาย ของผมเป็นสายน้ำผึ้งครับ
ไม่
หวายสายพันธุ์สายน้ำผึ้งครับหวายตัวนี้เป็นหวายพันธุ์ใหม่
ซื้อมาเป็นตะบกขมเด้อ
ก็ขมก็ขมหน่อยนะครับ เป็นหวายสายพันธุ์ใหม่นะ เป็นหวายเกษตรเพิ่นเอิ้น หวายสายพันธุ์นี่
โอ้
ครับ
มันมีสายพันธุ์เนี่ยอะไรพี่
แต่ว่ามันจะมีหวายต้นกับหวายแดงครับ ซึ่งนั้นมันจะเป็น ลำต้นน้อยลำต้นเป็นเขี้ยไหมครับ
โอ
มันจะเป็นขึ้นเขี้ยยาว
้
มันจะบ่ต้นใหญ่น้อยใหญ่คือหวาย เกษตรหวายพันธุ์สายน้ำผึ้งซุ่มนี้ไหมครับ
เขาคือได้มาเลือกเป็นสายน้ำผึ้งครับซุมนั้นมันบ่เข้าท่าบ่คือจังได
เพราะว่า ตะกี้ก็ หวายพันธุ์เก่ามันก็ มองกินก็หลายอยู่ครับตะกี้ แต่ว่าวันนี้ผมไปเห็นอยู่กาฬสินธุ์นี่มันเป็นสายพันธุ์สายน้ำผึ้งคือเนื้อมันสิหลายนะครับ
โอ้
เนื้อทั้งในมันนี่สิหลายเฮาปอกออก มันสิได้หลายก็สายพันธุ์เก่าไหมครับ เนื้อหวาย
ตอนเขาเอามาที่แรกเป็นเบี้ยบ่ครับหรือเป็นเม็ด
เป็นเบี้ยครับ
เบี้ยน้อย
เบี้ยน้อย ประมาณสักสี่นิ้วห้านิ้วนี่แหละครับประมาณ
เขาเจ้าช้ำใส่ถุงดำจังซี่บ่ครับ
ครับเจ้าซ้ำไว้ ผมสั่งซื้อ มาจากทางอันจริงเจริญศิลป์ครับสกล
โดยปกติแล้วเขาเจ้าขายเบี้ยอะไรจังไดพี่
ซื้อมา ผมซื้อมาเบี้ยละสิบห้าบาทครับนี่ สั่งเขาเจ้าเจ้ามาให้
เบี้ยละสิบห้าบาท
ครับ
โอ้เห็นกอหลายๆนี่มันแตกเองบ่ครับ
ครับแตกเองตัดแล้วก็แตกขึ้นแตกออกแตกออกแล้วครับ แต่ว่าอันนี้คือผม
อืม
ตัดบ้านแล้วนะ ซุมนี้ซุมบ่ทันได้ตัดครับนี่กอที่บ่ทันได้ตัด
อู้กอใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ มีแต่
ว้ายประเภท
มีแต่หนาม
ประเภทผีปอบบ่กล้าเข้า
<laughs> นี่ครับต้นนอที่เต็มสมบูรณ์
โอ
ค้รับนี่ละ
นอเพิ่นเป็นจั่งใดพี่ใส่ซี่เบิ่งกันน่ะ
นี่นะครับนอ
หม่องเฮาสิเอา
นี่ครับ
โอ้เป็นลำจังซั่นน่ะ
ครับล่ำตัวนี้นะครับนี่
เอ้านอนี่ก็หมายถึงว่าต้นที่เพิ่นเกิดใหม่ติครับ
ครับ คือต้นนี้ก็เป็นเป็นต้นใหญ่ของต้นหวายนะครับตัวนี้ก็เป็นนอ เป็นนอหน่อยนี่นอหน่อยน้องมันนี่มันก็นอขึ้นมาก็จะเป็นลำต้นใหญ่ขึ้นมาจังซี่แหละครับ ก็พอตัด
อืม บัดนี้เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังเนี่ยที่แรกๆเฮาได้มานี่เฮาซื้อเบี้ยมาเฮาเตรียมดินจังไดเตรียมแปลงจังไดในการปลูกนี่ครับ
การปลูกหวายเนี่ยเราก็ไถ เตรียมดินไว้ครับเป็นแป้นนวลๆครับ แล้วผมก็ขึงเสียก ระยะ สองเมตรเศร้าสองเมตรเศร้าครับ เพื่อให้รถตักเข้าเขาไถบำรุงได้นะ ความกว้างของแต่ละต้นนี่ครับ
สองสองเมตรคูณสองเมตร
ครับ
สองเมตรยี่สิบคูณสองเมตรยี่สิบ
ครับ
พ่อพ่อรถอีแตกเขาได้เนาะ
ครับ ประมาณรถแตก เขาได้แล้วประมาณเมตรแปดสิบเก้าสิบหรอไป ประมาณนี้นะครับ
โอ้บานนี้เขาก็ได้ห้องอีหยังบ่ครับ
บ่ละครับพวกกระปลูกก็เลี้ยงธรรมดาก็หดน้ำแน่ธรรมดาละครับ
ปลูกที่แรกก็ปลูกในดอกเลย
ครับ
บ่ได้ห้องหลุม
บ่บ่ได้ห้องบ่ได้หยัง
เอาลงเลิกบ่พี่
ก็ลงแค่ท่วมเบ้าท่วมมันสิมีเบ้าเดียวของมันไหมครับคันลงเลิกหลายจังซี่ก็ มันสิดินมันสิถมมัน แล้วมันสิแตกกอยากไหมครับ
โอ้เฮาลงแล้ว
คันว่าลงพอดี
โดนบัดไหนเฮาจังสิได้ให้ปุ๋ยให้หยังเพิ่นบัดเนี่ย
ประมาณ คันดินดีก็ เดือนล่ะครับดินดี แต่ของผมนี่ก็เดือนผมก็บำรุงใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยที่เฮาใส่ มีอีหยังเนี่ยพี่
ปุ๋ยที่ผมใส่หลักๆนั่น ผมเอาขี้โมเล่ได้มาใหญ่
ขี้โมเลอ้อยเนี่ย
ครับ ขี้โมเล่ที่กองอยู่รอเฮียนนั่นน่ะผมสิใส่โร้ยตักเคมีผมสิบ่ค่อยใส่ได้ปุ๋ยอันนั้น
โอ
ปุ๋ยเคมีที่เราไปหว่านเขามันสิเนื้อมันสิน้อยไหมมันสิขึ้นต้นมันไหม
โอ
ครับค้วามหมาย ผมเอาฝุ่นใส่ใส่แต่ฝุ่นโดยเฉพาะเลยเด้
เฮาใส่อ่าขี้โมเลอ้อย
ครับ
ใส่ฝุ่นขี้งัวบ้านเฮาเนี่ย
แม่นครับฝุ่นขี้ไก่หมู่นี่แหละผมใส่
โอ
แต่ว่าเป็นปุ๋ยหมดเม็ดปุ๋ยเคมีหมู่นี่ผมบ่ใส่เสียดิ
้
เพราะว่าผมลองใส่แล้ว ผมก็ลองทดลองเบิ่ง สามสี่เงานี่ล่ะผมทดลองกับใส่ ขี้โมเล่กับฝุ่นเฮานี่ มันสู้ฝุ่นเฮาบ่ได้ เคมีงามแต่ว่าหม้องกินหน่อยครับ
เนี่ย
มันขึ้นต้นไหม
ต้นอัวพวด
ครับมันจะขึ้นแตะต้นว่าขึ้นท่วมหัวเฮาพู้นแหล้ว งามแต่หม้องกินหน่อย
เนี่ย
บ่มี
ว่าไปอีกแสดงว่าเพิ่นมัก
มีหม้องกิน
เพิ่นมักปุ๋ยธรรมชาติบ้านเฮา
ครับ ดีอีหลีคือ ขี้ไก่ขี้งัวกับขี้โมเล่ครับ นี่
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นเนาะ
ถือกันเลย
บัดนี้เฮาเอาลงดินแล้วโดนปานใดล่ะครับเพิ่นจังสิอันนี้ให้ จังสิให้เฮาได้ตัดหน่อตัดหยังกิน
ก็ตามมาตรฐานมันนี่ก็แปดเดือนเก้าเดือนพู้นแหล้วครับ ตามมาตรฐานที่เขาแข็งแรง
โอ้ขวบพุ่นตัวนี้
ครับคันคันดินบ่ดีก็ปีกว่าครับคันดินดีจั่งของผมนี่ก็ แปดเก้าเดือนก็ตัดได้เลย
โอ้สำคนท้องเลยเก้าเดือนได้เริ่มตัด
ครับ ครับ
มีดแรก
ครับ
บานนี้เขาตัดเทื่อนึงอีกโดนปานใดเพิ่นสิเกิดให้เขาได้ตัดอีก
หมายว่าเดือนหนึ่งนี่สิตัดอยู่ประมาณจัก สองเที่ยนี่ครับเดือนหนึ่ง
สิบห้ามื้อซะ
ครับเออ
ตีไว้สองอาทิตย์ประมาณนี้เนาะ
ห้ามื้อ ครับ ประมาณสองอาทิตย์
เขาตัดแล้วเขาใส่ปุ๋ยหดน้ำ
ครับ
แล้วเพิ่น
น้ำน้ำนี่แทบสิบ่ได้หดเดะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นพืชยืนต้นแบบคล้ายต้นไม้เฮาไหม เพิ่นนี่ มันสิคล้ายต้นบักเขียบคล้ายต้นอันนี้เฮามันสิเป็นพืชที่แข็งแรงไหมครับ
เอ้า คันนอกจากมันมีหนามแล้วนี่ก็แสดงว่ามันเป็นพืชที่เพียดง่ายตัวสั่นครับ
ครับเฮ็ดง่ายเลี้ยงง่ายนี่คันคันใหญ่จั่งซี้แล้วสำบายเลยครับนี่
ปล่อยถิ่มเลย
ปล่อยเลยมีแต่ฝนตกก็ไถ แก่ขี้โมเลกใส่อย่างเดียวครับ
คือพ่อย่ามใดก็จังว่ากัน
ครับ
เอาคือดีแท้พี่น้อง <laughs> สายน้ำเคืองว่าดีเว้ย
ครับพันธุ์สายน้ำผึ้งครับ
เล่าบัดเนียน ศัตรูเพิ่นมีแนวมากินมาหยังบ่น้ำหลายปานเนี่ย
บ่มีแนวไก่เลยครับนี่บ่มีแนวไก่แนวต้องเลย
บ่ว่าแต่ไก่แต่คนสิมาลักก็คิดยากอยู่พี่น้อง
ครับ นี่ครับลำต้นพอได้สามใบแล้วมันสิใหญ่แข็งแรงสิบ่อึดหม้องกินเลยครับนี่
โอ
เนี่ย้ บ่อึดหม้องกินเลย
โอ้ต้นคันมันขึ้นสามใบแม่นบ่ครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนำใกล้ๆ
นี่แหละครับ หนึ่งสองสามนี่ก็ตัดได้เลยครับนี่
โอ้ขึ้นสามใบนี่เขาตัดได้
ครับ ครับนี่ก็ตัดได้แล้วครับหนึ่งสองสามตัดได้ คันใบคันใบนี่ถอกใบยอดถอกนี่ตัดบ่ได้นะครับนี่
เป็นอย่างครับ
บ่มีหม้องกินครับ
แก่แล้ว
บ่แก่แต่บ่มีหม้องกินคือว่าเขาสิถอกใบไม้ถอกยอดไม้จั่งตัดได้ไหมครับ นี่ เป็นลักษณะจั่งซี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองใดก็มันขึ้นแหลมๆเป็นดาบเนี่ย
ครับอันนี้ใบที่สามครับนี่ใบนี้ขึ้นเฮาตัดครับ คันใบที่สี่บานนี่มาตัดมันสิบ่มีหม้องกินครับคันใบนี้
โอ้อันอันยอดแหลมๆกันเพื่อนบานออก
ครับคันคันบานแบบนี้นี่คือสิบ่มีหม้องกิน
โอ้
ครับน้องต้องทานยอดตัวนี้ขึ้นมาอีกตั้งตัดได้ครับ
แสดงว่าเฮาก็เฮาต้องเบิ่งว่ามันเป็นสามใบ
ครับครับนี่นี่ครับลักษณะของมันนี่นี่นี่ครับ นี่ละ
โอ้นี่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 
นี่คันตัวนี้บานแล้วตัวนี้ขึ้นจังสิตัดได้ครับนี่เนื้อสีลาย
อืม
นี่แหละครับ
โอ้นี่มันก็กินได้แต่ลำต้นขึ้นมาเลยมันว่าครับนี่
ครับพูดแล้วตั้งเงาพูดแล้วขึ้นมา
ไอ้ นี่แหละเขาเอิ้นนอแม่นบ่
ครับนี่แหละครับนอมัน
บัดนี้คือยังต้นยังซี่เด้พี่มันเป็นหยังคือยังได้ตัด
นอไว้ ต้นนี้ผมผมปลูกไม้นะครับนี่
หึ
ผมปลูกไม้ตัวตัวนี้ผมปลูกไม้เด้
มัน มันเป็นยังไงคือได้ปลูกใหม่
มันตายผมได้ซื้อมาปลูกไม้บานนี้มันสิมีต้นแรกของมันผมตัดว่างหันนี่อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นตัวน้องมันนะครับตัวน้องมันนี่ต้นตัวเก่ามันผมตัดว่างหันนี่นะนี่เป็นตัวเก่ามันผมก็
อืม
ต้นนี้ขึ้นผมผสมดินไว้
โอ้ยเขาบ่ได้เอามาปลูกใหม่ที่จริงแล้วมันก็เป็นอันเก่าหั่นละ
ครับ ครับ
แต่เขาตัดซุมนี้ออกนี่
ครับมันจะเป็นแหนงนะครับข่ายคาเฮ้าเนี่ยเขาสับนอนี่ออกนอนั่นก็แตกขึ้นแตกออก
เอาไปหยังคือได้ตัดเพิ่นออกครับ
นี่ครับ คันปลูกไม้ที่ก็ต้องตัดตัวแม่ออกไหมครับตัดตัวแม่ออกให้เขาได้ลูกจังซี่แหละ
อ๋อ
เพราะตัวนี้ตัวนี้ได้ขึ้นมาปั๊บตัวเงามันผมถมไว้นี่ฝนเล็งมากหน่อยนี่แตกออกมาเลยนะครับนี่
ขึ้นอีกวันเถอะ
ครับขึ้นขึ้นตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ
เอาวิดานเฮาปลูกเที่ยนึงยังสิเพิ่นสิอยู่นำเฮาโดนปานใด
โอ้เป็นสิบปีผมเด้ครับตอนนี้ก็ได้หกปีสิเข้าเจ็ดปีแล้วครับผมปลูกไว้นี่ครับ
แม
ยังลำต้นยังใหญ่ยังมีแต่บักน้อยใหญ่ๆเลยครับ
่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคันแม่นว่าเพิ่นส่งสิแก่เนี่ยเฮาก็เฮ็ดวิธีนี้
ครับ
ตัดต้นเพิ่นออก
ครับผม
แล้วก็ให้หน่อลูกขึ้นมาอีกจักอันนึง
ครับ
ถมดินใส่ปุ๋ย
ครับ
เรียบร้อยได้ต้นใหม่เลย
จากต้นนี้จะกลายเป็นสามเป็นสี่เลยครับนี่คือต้นแรกผมตัดออกไปแล้วไหมครับ
อืม
นี่คือนอไม้เขาหลังจากนอนี่ขึ้นผลเลียงๆมานี่ก็จะขึ้นเป็นสามเป็นสี่แล้วครับแตกออกจากที่ต้นแรกที่ผมตัดออกไปแล้วครับ
เป็นการเรียกได้ว่าดูแลรักษาง่ายขยายพันธุ์ก็ง่าย
ครับ
ให้ผลผลิตนานแล้วบัดนี้เวลาตัดเฮาเฮ็ดจังไดบัดนี้มันมันหนามโพดกระดอกระเดียแท้บัดนี้
เวลาตัด ผมก็มีมีดตัดนะครับ
เฮามีถุงมือพิเศษบ่
บัวครับผมเอามือผมนี่แหล้วตัดนี่แหละ
เอ้าโอ้เนี่ย
ครับนี่แหละกรรไกรตัดไหว
หนีบกลับเลยดิ
ครับสูบเข่าก็หนีบกับเลยแหละครับ
โอ้
เป็นมีดตัดจังซี่
ให้ว่าเฮาเฮ็ดจนรู้จัก ทางมันแล้ว
ครับ จักผมก็ตัดผมก็ใส่มือเปล่าจังซี่ล่ะตัด
สวนนี้เฮาปลูกจักปีแล้วพี่แดง
เจ็ดปีนี้แหละครับนี่
มี
สวนนี่
พี่น้องครับเบิ่งเนี่ย
ผมว่า ว่าแม่นหมดพร้อมกันแหละครับ
เจ็ดปีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ได้ตัดทำสาวเพิ่นจักเทื่อแล้ว
ตัวเพศเลี้ยงท่านสาวมันต้องมันได้ตัดสุปีไหมครับคันคันแข็งแรงจะเลื่อนเติบโตแข็งแรงเสียคือ ได้น้อยง่ายก็คือตัดตัดออกนะครับ คันเราบ่ตัดออกมันก็ ผมบ่ทันได้ตัดปุ๊บมันจะเป็นลักษณะจังซี่เลยครับนี่ นี่ เต็มไปหมดครับคือว่าผมบ่ทันได้มาตัด
อ๋อ มันสิมุ่งกันตัวนี้
ครับป่านนี้ยามผมตัดผมตัดออกหมดซุ่มน้อยใหญ่นี่
เอาน้อยใหญ่ออกไปขาย
ครับเออนี่ครับตัดออกไปขายครับ
โอ
นี่ละ
้
ที่ผมตัดแล้วมันก็จะเป็นลักษณะจังซี่แหละครับนี่ละ ที่ผมตัดแล้ว
โอ้ต้นเพิ่นก็สิส่งบางเนี่ย
ครับเออมันก็จะมีหนอแตกขึ้นมา นี่คือผมตัดเมื่อไรที่มื้อนี้ ตัดเมื่อแล้วครับ แต่ว่านอน้องกำลังแตกขึ้นมาถือพ้นจังน้อยก็เติบ
อืม พวกพื้นเพียพื้นแมงนี่ฝันเอา
บ่มีแนวไก่เพิ่นเลยครับ <laughs> บ่มีแนวไก่
ห้วย ตะไลปอบกันเขาบุ้งนี่มันออกปากเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยน้ำยังไงกระโดดกระเดียเนาะ
ครับ
บัดนี้เข้าไปขายตลาดกุมภาวะปีเฮา
ครับ
นะครับอ่าเพราะว่าพี่เพิ่นก็มีแผงขายในตลาดเนาะ
ครับ
เขาก็แสดงว่าหมุนเวียนกันไปมีส่งตลอด
ครับผม
โอ้เขาทาอยู่พี่น้องเขาทาอยู่ นะครับสำหรับผู้ที่บ่ย่านน้ำ
ครับ
แต่ว่าคันประเภทเบาหวานนี่ก็ต้อง
เป็นพืชเลี้ยงง่ายครับแต่ว่ามันยังน้ำหลาย
โอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะงามครับพี่น้องครับ
ก็ ปลูกทีเดียวแล้วเลยล่ะครับ
บัดนี้ระยะนี้ ราคาเพิ่น เขาขายจังไดบัดเนี่ย
เลี้ยงประเภทหวายนี่ราคาบ่ตกจักเที่ยครับหวายนี่ ให้ว่า เจ็ดนอนี่มัดละห้าสิบบาทครับ นี่ละเจ็ดนอนี่ละ เนี่ยผมผมจะตัดเอาเจ็ดนอนี่เจ็ดนอเจ็ดลำนี่ห้าสิบบาทครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบิ่งต้นเพิ่น นี่แม่นบ่ครับต้นนี่นอหนึงละเนี่ย
ครับ ครับ ผมก็จะตัด เจ็ดต้นเจ็ดนอก็ห้าสิบบาทครับเป็นมัด
ของแสลง
ครับ มือละ
อีสานบ้านเฮานี่โอ้ยคักโพดแล้วนี่
ตัดมือละ เจ็ดมัดแปดมัดมือละสิบมัดละครับผลสรุปแล้วคันได้เขาตัด คันมีแม่ค้าสั่งกับค่าแค่ก็เป็นเศร้า
เจ็ดนอ
ครับเป็นเศร้ามัด
ห้า ห้าสิบบาท
ครับแต่ว่าแต่ละมัดใส่เจ็ดนอไหมครับ แต่ละมัดมัดละห้าสิบบาท
เฮาก็เหลาน้ำออก
ครับ
ไปว่าพ่อเพิ่นได้หยิบได้บายไง
ครับ
โอ้เขาท่า อยู่นี่เฮาปลูกจักกอนี่ครับคือโพดคือโพดแต่พูดเด้อพี่น้องเด้อ
ผมปลูกด้วยนี่มันหวายห้าร้อยต้นครับผมปลูกด้วยนี่
มี
ห้าร้อย หายว่าห้าร้อยสิบต้นแล้วไปญี่ปุ่นก็สิบกว่าต้น ติดฟังฟังตีบนหน้าครับ
ได้เรื่อยๆ
ครับ
โอ
คำว่าหวายนี่ได้ได้ตลอดปีครับหวาย
้
ถ้าปลูกให้ได้ให้ง่ายแข็งแรงก็ได้ตลอดปีเลยครับ
บัดนี้คันแม่นว่า พี่น้องอยากได้พันธุ์น้ำสิขายบ่มีขายบ่
มันพันธุ์ผมนี่มันบ่มีขายเด้ครับเพราะผมก็สั่งนำ หมู่เขาเจ้าขายต้นไม้พันธุ์ไม้นะครับ
เฮาก็มีแต่เอามาปลูก
ครับผมก็มาปลูกคือสั่งอีกช่วงหนึ่งเพิ่นก็ไป แล่นไปรับเอาไม้ผมสินะครับ
โอ้
พอมันหายากมันมันมันบ่มีผู้ปลูก แล้วก็ เป็นเป็นผู้มักกินไหมครับ
โอ้โดยปกติเราเจ้าของก็มักกินแนวนี้
ปลูกไว้นี่ ครับ ครับมักกิน จังสิปลูกได้ครับหวาย
โอ้มันก็เฮ็ดยากเลยเนาะพี่เนาะบ่เว้าถึงว่านะเว้าถึงว่าหนามเพิ่นน่ะนะ
ครับแม่นน้ำ
กันปัญหา <laughs> นอกเหนือจากปัญหาเรื่องหนามแล้วมันมันบ่มีแนวอื่นแล้วนะครับ
ครับ
ก็แสดงว่า โอ้โหเป็นพืชนอกกระแส
ครับ
นะครับพี่น้องครับคลิปนี้นะมีพาพี่น้องมาเบิ่งเนี่ย เป็นอีกวิธีหนึ่งคันพี่น้องอยากเฮ็ดอยากทำ นะเป็นรูปแบบเพื่อนำสิไปต่อยอดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับบางคนบอกว่าย่านน้ำย่านน้ำก็บ่เป็นหยังครับพี่แดนเราก็ขายอยู่ <laughs> ซื้อเพิ่นกิน <laughs> ตลาดกุมภาวะปีเอานี่ล่ะ
ครับ
นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ได้ครับหอมปากหอมคอเอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมพี่แดนขอบคุณหลายๆพี่ขอบคุณคร
ครับขอบคุณหลายคัรับ
บ